ครับวันนี้เราจะมาแนะนำการรวมไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เราถ่ายบนมือถือ ของเรานี่แหละ มันอาจจะ เป็นหลายๆคลิปนะครับ คลิป ใช้เวลา 1 นาที 2 นาที หรือคลิปที่ใช้เวลา 10 นาทีขึ้นอย่างเงี้ย ก่อนอื่นเราก็ต้อง Copy ไฟล์วิดีโอบน มือถือของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือเป็นพวก Samsung ที่ใช้ระบบ Android หรือ iOS ของ iPhone นี่นะครับผม ก็ก๊อปไปไว้บนโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ไว้บน คอมของเรานะครับ โปรแกรมที่จะมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็นตัว รวมไฟล์วิดีโอนะครับผมเป็น Format Factory นะครับ สำหรับไฟล์โปรแกรมตัวนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหามาติดตั้ง ได้เลยนะครับ บน YouTube ใน Google นะครับผม เยอะแยะนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้โดยง่ายนะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับผม เราเริ่มกันเลยครับผม เปิดไฟล์ โปรแกรมเฮ้ยไม่ใช่เปิดโปรแกรมFormat Factory ตัวจะรวมไฟล์วิดีโอนี่แหละขึ้นมา ในโปรแกรมของเขานี่ก็จะมีหลายๆเมนูนะครับ ตั้งแต่ Convert นะครับ Convert MP4 เป็น MP3 ก็ได้ รวมไฟล์ก็ได้ หรือการตัดต่อนะครับ ตัดต่อวิดีโอนะครับผม ในส่วนที่ไม่ต้องการออกก็ได้ วันนี้เราจะมาเริ่ม รวมไฟล์วิดีโอกันนะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จแล้วก็เข้าไปใน การรวมไฟล์ได้เลยครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ เราก็ ย่นออกอย่างนี้นะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับผม เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็เราก็ดึงไปได้เลยครับผม ดึงไปทั้งหมดเลยก็ได้ อันนี้ผมจะแนะนำให้ดึงทีละตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ดึงมาลากไว้วางไว้ฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับผม แบบนี้ ดึงขึ้นมา ดึงมาแบบนี้ครับผม ดึงมาเป็นลำดับลำดับกันแบบนี้นะครับผม19 20 21นะครับ นี่ครับตามลำดับวิดีโอนะครับที่เราถ่ายไว้ มาที่ 21 นะครับผม 21 ก็ดูลำดับ ไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะ ไม่ตรงกับคลิปที่เราถ่ายไว้ หรืออาจจะมีการลบออกนะครับ ผมก็มันจะกระโดดลำดับข้ามไป สำหรับตัวนี้ผมก็เช็คแล้วแหละว่าตั้งแต่ 18 19 20 21 นี้ก็คือมันจะต่อเนื่องนะครับ ไฟล์วิดีโอเราจะได้ต่อเนื่องนะครับ หรือใครที่เช็คเรียบร้อยแล้วว่าไฟล์วิดีโอเราไม่มีการลบออกในระหว่าง ถ่ายนะครับระดับลำดับขั้นตอนเนี่ยมันจะไล่ตามไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็คลิกลากเลยก็ได้ เมื่อกี้ผมเอาไปถึง 21 ผมเอา 22 คลิกค้างไว้แล้วก็ลากเลยครับ คุมไว้นะครับ คลิกแล้วก็ลากคุมอย่างเงี้ยครับผม คุมเงี้ยถึง 22 เราคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็จับลากมาวางไว้เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ตรวจเช็คดูก็ได้ครับ ตรวจเช็คดูนะครับ ตรงนี้ มันจะมี ตัว play ให้อยู่นะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้
ครับวันนี้เราจะมา ปลดล็อก password ของ Windows
ครับ ในนี้ก็จะมีให้ดึงหน้าจอให้มันเป็น wide screen นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงเอาตัวปิดตัวนี้ออกนะครับผม เอาตัว ตัดครอบนี้ขึ้นมานะครับผม อันนี้ เราก็จะสามารถดึงได้เลยครับนะดึง ให้ไฟล์วิดีโอเรามัน เต็มหน้าจอตอนที่มันแสดงผลหลังจากที่เรา จะอัปโหลดลงบน YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ ดึงนะครับ ดึงทั้ง4ด้านให้มันเต็มนะครับ ดึง4ด้านให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ ตอบ ตกลงนะครับผม ส่วนเรื่อง test ก็คือก็สามารถ test ได้นะครับผม ตรงนี้ Play Test ว่าไฟล์วิดีโอเรามันเป็น detail ข้างในเนี่ย รายละเอียดข้างในเนี่ยมันจะตรงกับตัว ลำดับที่เราต้องการไหม ก็สามารถ play ตรงนี้ดูได้เลยนะครับผม นะครับ
ครับวันนี้เราจะมา
นี่ครับผมตอบแล้วก็หลังจากนั้นก็ตกลงได้เลย อันนี้ก็คือการปรับคร่าวๆในแต่ละคลิปของไฟล์วิดีโอนะครับผม เมื่อเราปรับ ข้างในของแต่ละ คลิปวิดีโอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมก็ ในส่วน format ไฟล์ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรครับ ใช้เป็น MP4 นั่นแหละ ใช้เป็น MP4 แล้วก็ กด ตกลงตรงนี้ได้เลยครับ ตกลงเสร็จแล้วก็ มากดปุ่ม เริ่มตรงนี้นะครับผมเริ่มรวมไฟล์ได้เลยครับผม โอเคก็สถานะก็ว่าให้หยุดชั่วคราวก็คืออันนี้กำลัง รวมนะครับจะเป็นไฟล์วิดีโอที่เราดึงเข้าไปเมื่อกี้นี้ประมาณ10ไฟล์นะครับผม ก็รอ สักระยะหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าไฟล์แต่ละไฟล์เนี่ยคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันมีความยาวความสั้น มากน้อยแค่ไหนนะครับผมต้องรอสักครู่นะครับผม ครับหลังจากที่ใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็ ตอนนี้ก็ ตัวรวมวิดีโอก็จะบอกขึ้นมาว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ส่วนไฟล์ที่มันดึงออกไปให้เราเนี่ย ก็มาดูตรงข้างล่างนี้ก็ได้ครับว่ามันอยู่ในส่วนไหน Output นะครับผม ก็จะเป็น d slash out ff นะครับผม d slash out ff ก็มาดูที่ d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  ครับผม out ff นะครับผมตัวนี้ โฟลเดอร์ที่มันจะดึงออกมาให้เราบนโปรแกรม Format Factory นะครับผม นี่ น่าจะเป็นตัวนี้ครับผมก็สามารถเปิด test ได้เลย
ครับวันนี้เราจะมา
ตัวนี้
ปลดล็อก password ของ Windows 7 นะครับ
จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม